คิดการไกล คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราก็จะกลับมาพบกับคุณอากันอีกแล้วนะคะ ในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่ทันได้พูดคุยกับคุณอาเกี่ยวกับชีวิตธุรกิจของคุณอานะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกถึงชีวิตความเป็นมาค่ะ แล้วก็เรื่องราวชีวิตนะคะ ต่างๆที่คุณอาเนี่ยสามารถมีธุรกิจใหญ่โตได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะอ่าทันเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องอยากทราบเหมือนทันแล้วแน่นอนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะถามคุณอาค่ะว่าชีวิตความเป็นมาในวัยเด็กของคุณอาเป็นยังไงคะ
ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยอาก็เกิดอยู่ริมคลองดำเนินสะดวก
ค่ะ
นะจะพูดถึงคลองดำเนินสะดวกนิดนึงประวัติคลองดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นคลองขุด
ค่ะ
นะโดยคนจีนอพยพ ในสมัยรัชกาลที่สี่
ค่ะ
ทรงดำริให้ขุดคลอง คลองนี้ก็มีอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปี
อืม
เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำแม่กลอง
ค่ะ
ผ่านสามจังหวัดคือจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ค่ะ
ชีวิตวัยเด็กก็นั่งเรือไปเรียนโรงเรียน ไปโรงเรียนนั่งเรือ ไปไหนมาไหนเพราะการสัญจรเนี่ยดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นทางน้ำเป็นหลัก
ค่ะ
คลองเมนเนี่ยมีคลองซอยอีกประมาณร้อยกว่าคลองย่อยเหมือนกับซอยในกรุงเทพเรานะมีถนนแล้วก็มีซอยต่างๆชีวิตวัยเด็กก็ ใช้อาบน้ำก็อาบน้ำจากคลองดำเนินสะดวก
ค่ะ
เกาะเรือโยงหนูรู้จักเรือโยงไหม น้องทันรู้จักเรือโยงไหมฮะ
ไม่รู้จักค่ะ
เรือโยงก็คือจะมีเรือยนต์ลำหนึ่งแล้วก็มีเรือพ่วงเป็นเป็นกับเป็นเอ่อ
อืม
เป็นอะไรเดีย เป็นขบวนรถไฟ
ต่อต่อกันอ๋อ
เอออาก็จะว่ายน้ำเกาะเรือโยงไปเที่ยวไกลๆแล้วก็เกาะเรือโยงกลับมา
ค่ะ
ชีวิตวัยเด็กก็สนุกสนานตาม
ดูร่าเริงดู
เออตามตามธรรมชาตินะตามธรรมชาติ
<laughs> ได้ใช้ชีวิตใช่ไหมคะ
ก็เติบโตจนเรียนจบชั้นมัธยมปีที่สาม
ก็คือที่ที่นี่เลย
ในสมัยนั้น ที่ที่ที่คลองดำเนินสะดวกแห่งนี้ที่หลักห้านะเขาเรียกหลักห้า
ค่ะ ค่ะ
หลังจากจบก็เข้ากรุงเทพนะครับ ก็ไปเป็นเด็กวัดเรียนม สี่ ม ห้า ที่โรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์
ค่ะ
จากจบวัดมกุฏกษัตริย์ก็ไม่สามารถเอนทรานได้ก็เรียนต่อคณะเศรษฐศาสตร์ที่รามคำแหง
ค่ะ
เรียนรามคำแหงจบก็ทำงานอยู่ก็กลับมาบ้านอีก
อืม
กลับมาบ้านที่ดำเนินสะดวกมาทำงานอยู่ธนาคารเอเชีย
ค่ะ
สาขาดำเนินสะดวกทำงานอยู่ได้ประมาณปีกว่านะครับอาก็มีรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
ค่ะ
ก็ตัดสินใจหันเหไปประกอบธุรกิจเคมีเกษตร
ค่ะ
ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมของคุณพ่อคุณแม่
อืม ก็คือฉีกแนวเลย
ไม่ฉีกแนวจากธนาคารเอเชียนะครับแต่ธุรกิจเคมีเกษตรเนี่ยอาก็เห็นตั้งแต่วัยเด็กแล้วล่ะแต่ตอนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ส่งให้อาเนี่ยไปเรียนต่อที่กรุงเทพเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยง
ค่ะ
แล้วก็ลำบาก ก็คุณพ่อคุณแม่ก็เลิกเลิกอาชีพนี้ไปคุณอาก็กลับมาฟื้นฟูอีกก็คือกลับมาเปิดร้านเคมีเกษตรชื่อรุ่งจิตเคมีเกษตร
ค่ะ
ที่หลักสามเมื่อพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก
ค่ะ
น้องทันยังไม่เกิด
ยังค่ะ
<laughs> เมื่อเปิดร้านเคมีเกษตรก็ด้วยความเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับ ก็ทำวิธีการทุกทางทางการตลาด จนวันหนึ่ง ก็มี จะเรียกว่าอะไรดีเนาะ
เป็นเหตุการณ์ที่พลิกผันเลยใช่ไหมคะ
เออพลิกผันชีวิต
จากเด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กที่กำลังแบบไฟแรงมีอนาคตเลย
ครับ ครับ อาก็ถูกลอบยิง
ค่ะ
จนกลายเป็นอัมพาต
อืม
ครึ่งท่อน ชีวิตก็พลิกผันหมดเลย
ค่ะ แล้วหลังจากชีวิตที่พลิกผันล่ะคะคุณอา
ก็หลังจากชีวิตก็ไปรักษาตัวที่กรุงเทพก็ทิ้ง
ทิ้งทุกอย่างไปเลยใช่ไหมคะ
ดำเนินสะดวกไปเลยแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพรักษาตัว อาก็ เข้ารักษาพยาบาลอยู่เป็นปีสองปีนะก็กลับมาเริ่มต้นทำธุรกิจเริ่มต้นจากร้านตัดผมร้านยุทธบาร์เบอร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำธุรกิจเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งจากยุทธบาร์เบอร์ก็อย่างที่บอกแต่ปีนี้ก็ต่อไปถึงพันนีการพิมพ์
อ
นะคืรับ
ม
ต่อไปสยามนิชิน ต่อไปบริษัทวรนารี
ค่ะ
ต่อไปบริษัทเคสกินไลน์ต่อไปบริษัทดำเนินแคร์รีสอร์ทต่อไป วี เค เค บรรจุภัณฑ์
ก็คือต่อไปถึงธุรกิจที่มีความสำเร็จเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณอาได้พูดถึงประสบความสำเร็จเกี่ยวกับธุรกิจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่สิ่งที่ทุกคนรอคอยและรวมถึงตัวท่านเองก็รอคอยนั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จของคุณอาเนี่ยเป็นยังไงนั้นเนี่ยติดตามในช่วงหน้านะคะ คิดการไกล